พามาเบิ่งต้นข้าวมาเด้อพี่น้องมื้อนี้ ข้าวกำลังงามเลย ข้าวที่มาดำไว้เบิ่ง กำลังเขียวเลยน้ำก็หลายบัดนี้ น้ำเต็มเลย เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง มะพงมะพร้าวก็ลูกเต็มลูกดกเต็มเลยนะ บรรยากาศดีดี อากาศสดชื่นหลาย บักพร้าวก็มี บรรยากาศบรรยากาศดีๆ ต้นกล้วยก็กำลังงามพี่น้อง มาเบิ่งต้นข้าวที่ดำไว้มื้อนี้แหม ข้าวงาม ข้าวงามอยู่ พร้าวก็มีหลายต้นเด้อบักพร้าว